สวัสดีจ้าพี่น้อง สุผู้สุคนเนาะจ้า มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศยามมื้อเช้า มื้อนี้เราก็จะมาแนะนำเนาะจ้าพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดให้ควายได้ลูกปีละลูกเนาะจ้า นี่ก็เป็น จ้า มาเมื่อวานเนี่ยจ้าพ่อ
ได้บ่ล่ะ
ได้ที่สามจ้า จ้า แม่นี่กะ แม่ท้องด้วนจ้ะ
เงินเพื่อตัวนั้นขายได้อัน 70,000 กว่า กูเอาค่าหนีแค่นั้น 30,000 เขาจะให้กูไปที่แรกเลย กูบ่เอาเลย
นี่จ้ะ แม่ท้องด้วน สูง 134 จ้ะ ลูกเรานี่ได้เดือนหนึ่งจ้ะ ได้เดือน 12 ได้เดือนกับ 13 มื้อนั่นไง มันซ้ำแม่มันพุ้นเหรอ
มันจองแล้ว
โอ้ย กระจองหรอก กูว่าคนนี้
โอ้ พ่อ พ่อ
โอ้ย มันเป็นตัวผู้ซะเนาะ
ยับออก
มันเป็นตัวแม่วะ อ๋อ ตัวผู้กระจองแล้ว
จ้ะ มันใหญ่เด้อจ้ะ มันบ่ธรรมดาเด้อ ควายน้อยตัวนั้น
มันเป็นตัวแม่นะ
คือบ่นิ่งวะเนี่ย
เออ ลองเบิ่งยังว่า ให้มันใส่รอบนึงแล้วก็พอ
โอ้ คนน้อยตัวนี้
แม่ท้องด้วนนี่ขึ้นตั้งแต่ 26 มื้อ อันนี้เราขึ้นรอบสองแล้วเด้อจ้ะ แล้วขึ้นรอบสองแล้ว เราก็เลยเอามาใส่ นี่พอเราทับตั้งแต่ประมาณ 2 เดือนกว่าจะคลอดกะ สิ้นปีก็จะคลอดพอดี ก็จะได้ปีละลูกจ้ะ
กูซื้อเมื่อวานนี่กูขายเขา 45,000 กูซื้อ 20,000 กว่า กูขาดทุนแต่กู
สิ่งสำคัญก็คือต้องเบิ่ง ต้อง
มัน
มักกวน
โอ้ย
ต้องหมั่นสังเกตจ้ะ ต้องหมั่นสังเกตว่า สังเกตตอนเช้ากับตอนเย็น แต่ว่าเขาจะมีน้ำเมือกออกบ่ ตัวนี้มันมีน้ำ แม่ท้องด้วนนี่มีน้ำเมือกใสเลยจ้ะ ตั้งแต่รอบแรก อันนี้รอบสองแล้ว ตัวที่ผสมอยู่นี่กับเจ้าเพชรตะวันเด้อจ้ะพี่น้อง เข้าบ่พ่อ บ่เข้าจ้ะ แสดงว่าบ่ทันได้นิ่ง เออ เอามันกลับก่อนก็ได้
ใจเย็น
มื้อแลง เพราะว่าเฮาลองเบิ่งจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ได้ปล่อยฝูง แต่ว่าเฮาใช้การสังเกตเอา เพราะว่า จ้ะ หางด้วนซ้ำ แต่ว่าส่งลูกแต่ละโตนี่บ่ธรรมดา ลูกตัวก่อนก็ขายไปแสนกว่า
เจ็ด มาก่อน
โอ้ยมันดานแนวมาแบบนี้เลย
จ้ะ
กูนั่นเขาเอามาทับมันนั้นจังทำที่ ขอบคุณ
มันขึ้นเมื่อวานเนี่ยแสดงว่ามันบ่ทันได้นิ่งขึ้นมื้อแลงน่ะจ้ะ อาจจะมื้อยามมื้อแลงพอดี แต่จ้ะลูกเราลูกแม่ทองด้วน นะจ๊ะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องติดตามในเด้อพี่น้องนี่ล่ะคือขอโทษหลายๆเพราะว่าเฮาผสมอยู่อาจจะเว้ากลับไปกลับมาจักหน่อยนะจ๊ะแต่ว่าหลักๆคลิปนี้ก็อยากมาบอกพี่น้องว่า วิธีเฮ็ดให้ควายได้ปีละลูกก็คือ ควายมันจะขึ้นประมาณลูกคลอดได้เดือนถึง2 เดือนมันจะขึ้นแล้วจ้ะแม่ทองด้วนนี่ขึ้นตั้งแต่ลูกคลอดได้26 มื้อ คือถ้าลูกได้เดือนกว่าขึ้นไปนี่ก็ทับได้เลยจ้ะบ่ต้องรอ อันนี้ศรรามมันได้ เดือนกับ14 มื้อ13 14 มื้อแล้ว ก็เลยทับเลยจ้ะ
ก็ทำนี่เขาก็จองแล้ว
จองแล้ว
จองมีคนสิจองแล้วจ้ะ เฉพาะลูกจ้ะ
เพิ่นเคยมาเอานะ มันก็เลยโทรมาบอกว่า
ผู้ใดอยากมาเยี่ยมชมฟาร์มก็มาได้เด้อจ้ะพี่น้อง อยู่บ้านนาคำน้อย ตำบลวังหินลาด อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น เบอร์โทรศัพท์ 0619989593 จ้า สั่งกะไว้ส่ำนี้เนาะจ้า สวัสดีจ้า